รวมของในห้องน้ำที่ใช้จนหมดมากแต่มีอะไรหมดบ้างมาดู
ของเยอะ เฮ้ยคือจะบอกว่าทิ้งไปเยอะด้วยนะ
สิ่งแรกน้ำมันมะพร้าวใช้มาหลายลิตรมากติดไว้เลยสูตรหมักผมคือใช้แทบทุกสูตรแบบลดแล้วก็
ใช้ ต้องมีติด ดี
cleansing ตอนนี้จะมีสมูทโตอันนี้คือใช้หมดไปหลายสิบขวดทูโกอันนี้คือขวดที่
ที่หมด ละเกต
2 ที่กำลังจะหมดคือเก็บทิ้งไปเยอะแล้วก็พอมาดูคลิปนี้เออมีหลายตัวที่มาร์คสิว
หลายสิ่ง ลืม
BK ใช้มาตั้งแต่สมัยมหาลัยเป็นสูตรใหม่จะหมดอีกแล้วกิโมรีเซตที่3 ใครผมร่วงคืออันเนี้ยดีมากอาบน้ำแพรอทจริงชอบสีชมพูแต่ว่าอยู่ในขวดสีส้มเหมือนนกแก้วคือหอมแบบหอมมากที่ล้างแปรงแต่งหน้าของวีอันนี้คือกระปุกที่
อันนี้ แทง สำหรับ ครีม จริงๆกลิ่นไม่ อันนี้
2 และ 3 ล้างแปรงทีคือหายไปครึ่งกระปุกมากสะอาดจริงใช้ง่ายอะทรีทเมนต์มะขามอันนี้ใช้กระปุก
เวลา ชอบ อันนี้ใช้
500 กรัมหมดไปแล้วปุกนึงแล้วก็อันนี้เพิ่งแกะมาใหม่อีกทั้งคู่เลยมะขามอันนี้เป็นกระปุกที่
สครับ
3 อยากได้
วันไหน
feel กาแฟคืออันเนี้ยห้องน้ำเลอะมากมหาสมุนไพร
แต่ ครับ อันนี้คือ
ใช้กระปุกจริงไป 2 กระปุกแบบกิโลหมดไปกิโลครึ่งกระปุกใหญ่กระปุกที่
ใช้ อันนี้ก็
2เหลืออีกครึ่งกระปุกโคตรเลอะเหมือนดินแดงนี่เป็นมาร์กกดแดง
ห้องน้ำ อันนี้
AHA
ที่แบบ
เป็นแหล่งรวมกรดผลไม้ใช้ไปกิโลกว่าๆแล้วเหลือก้นกระปุกกำลังจะมีดโกนอันนี้ใช้ไม่หมดแต่ใช้ซ้ำมากไม่เคยเจอมีดโกนที่โกนง่ายขนาดนี้ body oil แบบล้างออกที่ต้องล้างน้ำตามอีกรอบชุ่มชื้นและนุ่มมากอะชอบเหมือนผิวเด็กแบบโคตรยาสีฟันม่วงอันนี้กำลังจะหมดแล้วก็ต่อแน่นอนรู้สึกฟันขาวขึ้นจริงวันใช้ทุกวันเลยคนถามบ่อยมากอันนี้มีอีกหลายตัวที่หมดแต่ลืมเอามีใครอยากให้ทำ
ใช้ หมด คือชอบ อันนี้ เป็น oil แต่ผิวชุ่ม นุ่ม ยาสีฟัน คือชอบรู้สึก แปรงทุกวัน มีนะ มา
EP 2เดี๋ยวไปรื้อมาแป๊บมีอีกเยอะ
บ้าง